สบายดีพี่น้องมงไปไอ้ใจยิงกาวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายพี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาโอ้ยควันไฟเฮาตาพี่น้องเอ้ย และกะพี่น้องทางโซนยุโรปเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องนับเข้ามาผิงไฟนำกัน <laughs> นี่มาเบิ่งเมนูพี่น้องนี่ เมนูของเรา มื้อนี้ได้พี่น้องเลย นั่นก็คือหนังเค็มนะพี่น้อง อากาศหนาวพี่น้องเอ้ยอยู่นครพนมบานตะลุยอากาศยังหนาวเป็นอย่างมาก ก็เลยได้นั่งผิงไฟแล้วก็ กินข้าวแลง สไตล์บ้านๆแต่ว่าเราจะทำการจี่หนังเค็มนะฮะพี่น้อง มาพี่น้องจี่หนังเค็มกันเลยครับผม โอ้ยไฟกันยังแห้งอยู่ ทาจังน้อยทาจังน้อย แล้วครับพี่น้องเอ๊ะโทษโทษฮ้อนฮ้อน <laughs> อันต่อไปก็เอ๊ะโทษฮ้อนพี่น้องจี่หนังเค็มเลยพี่น้อง ผิงไฟนะฮะพี่น้องนี่ สูตรนี้เราได้พี่น้องเอ้ย นี่ เอาละไหมพี่น้องนี่ นี่คือโทษโทษโทษ เบ้าพี่น้องเอ้ย ผิงไฟเนาะ อากาศหนาวๆดังไฟผิงจี่หนังเค็มเบิดเย็กนะพี่น้องเอ้ย ไม่ได้มีเพื่อมากมายเลย นี่คือหนังเค็มของเรานะครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ จี่หนังเค็ม กินกับตะดุยเนาะผิงไฟ ผิงไฟจี่หนังเค็มเนี่ยพี่น้องเอ้ยนี่ เราก็ต้อง ผิงไฟไปด้วยแล้วก็จี่หนังเค็มไปด้วยเอา4 ตอน 5 ตอนพอพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะ แล้วครับพี่น้องน่าจะสุกแล้วนะพี่น้องเนาะนี่เบิ้งพี่น้องนี่ น่าจะสุกแล้วได้ทีเอโทควันเฮาตา โอ้น่าละได้ทีแล้วพี่น้องโทษโทษโทษปีนแต่คิดตะบึบพี่น้อง ต่อไปเฮาก็จะทำการทุบนะฮะพี่น้อง เอ้ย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  ขึ้นเหขึ้นเหนี่พี่น้อง เบิ่งดำปื้อพี่น้องนี่เบิ่ง โอ้ยดำปื้อนะฮะพี่น้องโทษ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 เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โทโทโทโอ้โทโทโทดำเบิ่งพี่น้องดำปื้อปื้อ นี่ละพี่น้อง <laughs> พี่น้อง นี่พี่น้องนี่ เราต้องทุบด้วย สากกระเบือนะฮะ นี่แหละพี่น้อง อันนี้คือ วิธีการ กินหนังเค็มนะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ เราต้องเผา แล้วก็ทุบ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  นี่ ออกมาประมาณนี้นะพี่น้องเด้อ <coughs> นี่ แล้วก็ ขอโทษทำการทุบทุบทุบนะฮะพี่น้อง ทุบต่อไปนะครับ นี่ โอ้ย มาตรฐานพี่น้องเอ้ย มาตรฐาน นี่เนี่ย นี่ทุบเพื่อขี้ดำๆ มันออกเบิดพี่น้อง มันจังเลยมีขมเนาะพี่น้อง นี่ มันก็เลยประมาณนี้นะฮะพี่น้อง หนังเค็มเฮา อะโธ่ นี่ก็ทุบต่อไป มา ตอนนี้เยอะหนาพี่น้อง เบ้ยพี่น้อง นี่ มาตรฐานพี่น้อง มาตรฐาน ตอนนี้เยอะหนาจังหน่อย สากกะเบือเด้พี่น้องเอ้ย เราต้องใช้สากกะเบือนะฮะ ในการทุบ นี่ ปึ๊บ นี่เนาะ นี่คือวิธีการกินหนังเค็มนะพี่น้อง นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่พี่น้อง สามสี่ตอน เบ้ย ตอนนี้เยอะบาก นี่ บ้า นี่ นี่คือวิธีการทุบหนังเค็มพี่น้องเอ้ย อะไร ตกขี้ดินนะ ตกขี้ดินก็ยากแล้ว เอาขึ้นมาทุบใหม่พี่น้อง นี่ นี่ โอเคพี่น้อง นี่พี่น้องเรียบร้อยแล้วนะฮะ หนังเค็มของเรา ก็มีแจ่วได้ มีแจ่วนำได้พี่น้องเอ้ย กับหนังเค็มเนาะ กินพี่น้องเอ้ย บาดนี้ มาพี่น้องมา กินนำตาดุ่ยเด้อครับเด้อ พี่น้องไฟ อ้าว นี่ ติบข้าว <laughs> กินข้าวกับหนังเค็มพี่น้องเอ้ย หนังผิงไฟ ยามหนาว เบิดเย็กแล้ว จ้ำแจ่ว ง่ายๆ ได้ใจความ เบิดเย็กพี่น้องเอ้ย เอากินส่ำนี้เลยพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ย เนาะ มันยาวโพด สำหรับคลิปนี้ ก็คือขออนุญาตบาคำนะพี่น้องเอ้ย จบคลิปลงตรงนี้ เข้าหนังเค็ม พ้อกันใหม่ โอ้ย ควันไฟเฮาตา คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อย่างแซ่บ บ๊ายบายครับผม